นี่กระดานลักษณะกระบื้น
มา
ไม่รู้ อันนี้คือ ป่าทับทิมสยามนะครับ เราแบบมาสำรวจ ธรรมชาติ โอ้ที่สมบูรณ์มากนะครับผม
ไปเลย
ฮะ ต้นอะไร
ต้นมอนไปเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้ อ๋อ จะเป็นยังไงครับเราเดินไปเพื่อ โอ้ ไอ้กระดานนี่เราไปทายด่านโดกระดานมอหนึ่ง
ที่ก็เท่เลย วิ่งไป
เออมันไม่รกเนาะไอ้โล่งอ่ะ
อยู่แต่ข้างในเลยมั้ง
ไอ้จีมอไซค์หมดจะบึ้นเลยเนี่ย
โอ้นี่
มอ
เอ้ยเก็บไปเลย
อ๋อ
ก็ดึงไปมา ขึ้นหิน
ตะเคียนหินนะครับ สุริอย่างเนาะพี่น้องเบิ่งดีล่ะ ทางยางมากอะ
แล้วก็
มีลิงบ่
จะไม่หัว
โอ้ตะเคียนหินเยอะมากครับ
โอ้นี่ก็ หน้าผาพวก
หน้าผาบ่
ยกไล่แน่อาจจะ
กัดหมอกมันนะ ไม่ต้องดูหมอก
ตอนนี้ก็
เอ้ยขึ้นจริงๆเลยนะหมอกเยอะมากเลย มี
สวยป่ะ
พันไม้สวยมากโอ้หมอกกำลังขึ้นเยอะแล้วครับ แล้วเราจะไปดูตรงไหนมันไม่มีหน้าผาเด้เนี่ย
ผมมาแบบ
โอ้ยอะไรจุกลอกกระรอกข้างบน โอ้โหมีกระ
เส้นทางศึกษา
เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับผม
ป่าดิบ
ควรแก่การอนุรักษ์มากเลยครับ ป่าดิบแล้งครับ
นะ
อันนี้ มันเป็นด่านอะไรต้นลำดวนอุตะเคียนมากเยอะมากเลยครับโอ้ โขดหินสวยมากเลยครับ ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ อันนี้ ว้าวนี่ ดูสิ โอ้ ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่เขาเดินข้างบนป่ะ
มาต่ออีกสำรวจ
โอ้ย อันนี้ด่านอะไร
ต่อ
อุ้ยแต่ ลื่น
อันนี้นะ โอเคแล้ว
ไหน
นี่แหละตรงนี้
แค่นี้บอก โอ้
ไปกระโดดน้ำตกให้นี่
จะเบิ่งปะ เดี๋ยวเราลงไป เดี๋ยวตัด